เคาะแล้ว f อ v b ประกาศยืนยันเจ้าภาพจัดวอลเล่บอลหญิงชิงแชมป์โลก2027สหพันธ์วอลเล่บอลน,นานาชาติ f อ v b ยังคงเดินหน้าที่จะพัฒนาวงการลูกยางโลกให้กลายเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ประสบความสำเร็จในรายการวอลเล่บอลหญิงชิงแชมป์โลก2025 ซึ่งตลอดทัวร์นาเมนต์ประเทศไทยเจ้าภาพได้รับเสียงชื่นชมจากบรรดานักกีฬาและแฟนๆลูกอย่างทั่วโลกกับการทำหน้าที่ในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่22สิงหาคมถึง7กันยายน2025 ล่าสุด FIVB ได้ออกมาประกาศให้สหรัฐอเมริกาและแคนาดาเป็นเจ้าภาพร่วมกันในการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก2027ถือเป็นครั้งแรกที่จะถูกจัดขึ้นที่อเมริกาเหนือเปิด2เงื่อนไขลูกยางสาวไทยต้องทำเพื่อคว้าสิทธิ์ลุยสึกชิงแชมป์โลก2027ซึ่งทางเจ้าภาพจะใช้สังเวียนฮ o n d a c e ซ t e r และ OCVB ในเมืองอนาฮามรัฐแคลิฟอร์เนียนอกจากนี้ในอนาคตจะมีการยืนยันเมืองเจ้าภาพอีก4เมืองทั่วสหรัฐอเมริกาและแคนาดาสำหรับรอบแบ่งกลุ่มและรอบ16ทีมสุด Power Glass Studios Glare by ขณะที่การแข่งขันวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลก2027มอบหมายให้กาตารับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันถือเป็นครั้งแรกที่จัดยังตะวันออกกลางซึ่งจะใช้สังเวียนที่กรุงโดหฮาเมืองหลวงของประเทศกาตา